เฮ้ย บ้านเละเทะสกปรกขนาดเนี้ยพี่จะนอนหลับลงอีกเหรอ
หากผู้หญิงสลับหน้าที่กับผู้ชาย โดยหาเงินเลี้ยงครอบครัวแทน จะเป็นยังไง
เฮ้ย บ้านเละเทะสกปรกขนาดเนี้ยพี่จะนอนหลับลงอีกเหรอ
เดี๋ยวพี่กวาดให้ตอนนี้เลยครับ
แค่รับผิดชอบงานบ้านนี่ยังทำให้ดีไม่ได้เลยโคตรไร้ประโยชน์ มองหน้านี่มีปัญหาเหรอไม่พอใจเหรอ รีบเก็บกวาดเลยนะแล้วข้าวเย็นเนี้ยทำยัง
เดี๋ยวพี่ไปทำให้ตอนนี้เลยครับเดี๋ยวพี่กลับมาเก็บนะ ปาล์ม พี่ขอเงินเพิ่มหน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไร หนูให้เงินเดือนพี่เดือนหนึ่งห้าพันบาทเลยนะ นี่เพิ่งจะต้นเดือนเนี่ยใช้หมดแล้วเหรอ หรือว่าแอบขโมยเงินไปซื้อของไร้สาระใช่ไหม
เปล่านะคือพี่เอาไปซื้ออะไรบ้างปาล์มก็เห็นนะพี่
โอ้ย ไม่อยากฟังคำแก้ตัวอะไรทั้งนั้นว่ะ
แต่ว่าคือ
หนูให้พี่จัดการบริหารการเงินซื้อของเข้าบ้าน แต่พี่ก็ยังทำพลาด เพราะฉะนั้นในเมื่อพลาดแล้วเนี่ยเงินเดือนที่จะได้เดือนหน้าเนี่ย ก็ลดไปสักครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะ
ปาล์มคือว่า
เงินที่ไม่ได้ลำบากหามาด้วยตัวเองเนี่ย ก็จะใช้ยังไงก็ได้ใช่ไหมฮะ
เปล่านะคือว่า ปาล์ม พี่ปวดหัวมากเลยอ่ะ ปาล์มไปเอายาแก้ปวดกับน้ำให้พี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่เห็นแล้วว่าหนูทำงานอยู่อะจะมายุ่งอะไรกับหนูนักหนา
ปาล์ม นี่ปาล์มเห็นงานสำคัญกว่าพี่อีกเหรอ
แล้วคิดว่าไงอะสมควรแล้วนี่ ทำตัวเองแท้ๆ
ปาล์ม นี่ เฮ้ย
ฮะ
ยังนอนอยู่อีกเหรอเวลาเนี้ย ข้าวเย็นเนี่ยทำหรือยังฮะ
ช่วงนี้หนูเหนื่อยๆจากการทำงานนิดหน่อยอ่ะ หนูว่าเราสั่งข้าวมากินกันดีไหม
เหนื่อยงั้นเหรอฮะ เหนื่อยงั้นเหรอ นี่ฉันออกไปทำงานมาทั้งวันเนี่ยฉันยังไม่บ่นเลยนะว่าเหนื่อยคือแค่อยู่บ้านทำงานบ้านแค่เนี้ยมีหน้ามาบ่นอีกว่าเหนื่อยฮะ
พี่ปิง เอ่อ คือว่า ค่าใช้จ่ายของเดือนนี้ หมดแล้วนะ
อืม
หนูว่าจะขอ
เงินหมด จะขอเงินเพิ่มใช่ไหม ฮะ พี่ให้เงินปาล์มเดือนตั้งสามพันบาทนะปาล์มเอาไปใช้อะไรหมดนะ นี่ เอาไปซื้อของไร้สาระให้ตัวเองอยู่ใช่ไหมฮะ เงินมาถึงได้หมดนี่ไง เซ็ง
พี่ปิง พี่ช่วยหยิบยาแก้ปวดให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ ปวดหัวมากเลย พี่ปิง หยิบยาให้หนูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวปาล์มลูกมาหยิบเองแล้วนะพอดีพี่มีงานด่วนอ่ะพี่ต้องเข้าออฟฟิศอ่ะพี่ไปนะ ดูแลตัวเองนะปาล์ม
ก็เพราะว่าพี่อ่ะเอาแต่เที่ยวเอาแต่อู้ จนเสียงานเสียการและโดนเขาไล่ออก ทำตัวเองแท้ๆตอนเนี้ยพี่ต้องอาศัยให้หนูคอยเลี้ยงดูแล้วนะช่วยทำตัวดีๆหน่อย แล้วตอนนี้เข้าใจยังกับสิ่งที่พี่เคยทำกับหนูแล้วหรือยัง
ปาล์ม พี่ขอโทษนะพี่ผิดไปแล้วอ่ะ
มันสายไปแล้วแหละ วันนี้หนูจะเก็บข้าวเก็บของไปนอนบ้านแม่นะ แล้วถ้าพี่หายแล้วเนี่ยก็ช่วยเก็บสัมภาระตัวเองแล้วก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ โชคดี
ปาล์ม